บริการพิเศษที่รถทุกคันควรจะมี เพื่อนๆคะวันนี้ครูเอ๋มาเล่าถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้นะคะครูเอ๋ได้พูดถึงหลายครั้งหลายคราเลย โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะ ประกัน สองบวก สามบวก และ สาม พิเศษของเราเนี่ยแถมให้ฟรีๆในแบบประกันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ กรณี พ่วงแบตเตอรี่ค่ะ แบตเราหมดนะคะ บางครั้งเราไม่โชคดีเจอรถคันข้างๆที่มาพร้อมกับสายพ่วงแบตเสมอไป ดังนั้นมีบริการนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะช่วยมาพ่วงแบตให้เราค่ะ สองค่ะ กรณีเปลี่ยนยางอะไหล่ ต้องบอกก่อนเลยว่าครูเอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนยางอะไหล่ไม่เป็น เอาออกมาได้แล้วเนี่ย มันจะต้องทำยังไงต่อแม่แรงใช้ยังไงนะคะ เราทำไม่เป็นอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะมาช่วยเปลี่ยนยางอะไหล่ให้กรณีที่ยางของเรารั่วหรือแบนโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ เรื่องที่สามค่ะ น้ำมันหมดฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะหิ้วน้ำมันเนี่ยมาเติมให้เรา และยังไม่หมดนะคะ ช่างกุญแจฉุกเฉินค่ะ กรณีกุญแจหายหากุญแจไม่เจอค่ะ ก็จะมีช่างอะค่ะมาช่วยเปิดประตูรถให้กับเรา ยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆ กรณีที่รถเราเสียไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะ ก็จะมีบริการรถยกรถลากฉุกเฉินค่ะ และตอนนี้นะคะข่าวดีก็คือชับค่ะ เราดิวกับรถสไลด์นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเป็นรถยกเนี่ยแล้วท้ายรถของเราเนี่ยจะขูดกับถนนนะคะ ก็จะเป็นการยกขึ้นรถสไลด์สวยๆไปที่ศูนย์หรืออู่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของค่าเช่ารถในระหว่างที่รถของเราเนี่ยเข้าไปซ่อมยังศูนย์บริการของรถยี่ห้อนั้นๆด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อย่างที่ครูเอบอกค่ะ ประกัน สองบวก สามบวก และ สาม พิเศษของเราแถมให้ฟรีนะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา เราสามารถที่จะโทรเข้าไปเบอร์ตามนี้ที่เราให้เพื่อนๆแปะไว้ที่กระจก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า นะคะ โทรเข้าไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ค่ะ จะจับสัญญาณแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเราอย่างทันท่วงที ทุกการขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจให้ชับสามัคคีประกันภัยดูแล ด้วยความห่วงใยครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ